สวัสดีครับแซมรถมือ2นะครับผมรถเข้าใหม่มาอีกแล้วนะครับเป็น Honda Civic 1.8 ตัว EL นะครับปี 2019 ราคาเราๆครับ 699,000 บาทนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับไมล์แท้แน่นอนสามารถเช็คประวัติจากทางศูนย์ Honda ได้เลยนะครับแซมรับประกันเลยครับว่าคันนี้สีเดิมๆใสๆเนียนๆนะครับผมรับรองได้เลยน็อตไม่ขยับนะครับแซมเช็ครถให้แล้วนะครับผมนี่คันนี้ ไมล์น้อยมากครับ 92,000 เท่านั้นเอง แล้วก็แซมมีอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นสีดำนะครับปีเดียวกันนะครับเลขไมล์คันนี้แสนนิดๆนะครับผมราคา699นะครับ นี่ใครมาก่อนเลือกก่อนได้ก่อนนะครับผม นี่คันนี้ครับราคา 699,000 บาทเนี่ยเป็นราคาเงินสดได้เลยนะครับ รวมแวตเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่พอครับแซมแถมในส่วนของการรับประกันเครื่องและเกียร์ให้อีก1ปีหรือว่า 20,000 กิโลเมตรนะครับ ไปดูภายในกัน นะครับอาจจะมืดนิดนึงนะครับภายในจะเป็น เบาะสีครีมหรือสีเบจนะครับผม แล้วก็ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ นี่เช็คระยะนะครับอยู่ที่ 90,000 กิโลนะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ หน้าจอตัวนี้จะเป็นแบบ touch screen นะครับแล้วก็มี Honda Lane Watch ให้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ย จอจะติดขึ้นมานะครับผมกล้องจะติดเลยนะครับผม ดูด้านท้ายกันนะครับ นี่คันนี้ครับสีเทาดำนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับด้วย กล้องมองหลังก็มานะครับด้านนี้ นี่ด้านท้ายนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับทางซ้ายและก็ ขวานะครับครบเลยครบคันนะครับผม นี่ แซมการันตีเลยครับว่าราคาถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมนี่เน้นย้ำราคาอีกครั้งนึงนะครับราคา 699,000 บาทนะครับส่วนถ้าลูกค้าคนไหนเนี่ยอยากที่จะจัดไฟแนนซ์นะ แซมก็มีนะครับผมสามารถที่จะจัดเต็มได้เลยนะครับผม ดอกเบี้ยเริ่มต้น4ปีนะครับ 2.79 นะครับผ่อนนานสูงสุดได้ถึง84 เดือนนะครับผม สนใจยังไงก็โทรสอบถามแซมเข้ามาได้นะครับ 0863543692 แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ